เอิ้นโอ้ย ไก่สิคอมแล้ววะเนี่ยคุณนี่ เอามา แรงแรง
เสียใจหลายหลาย เมื่อรู้ว่าอายนั้นตั้งใจลืม
Action action มาเข้ามา
ตั้งใจลืม
เออ บ่ได้เธอบ่ยังเมื่อยอยู่บ่ เฮ็ดเองเด้ออันนี้นะ เออคอมเองเด้อ วันนี้แลงวันที่16นี่ พอดี4 เดือน <laughs> เอ้าสิอยู่จังไดเฮ็ดจังได สิกลับคืนเองเป็นบ่
อืม
เป็นอยู่เด้นะปึดปัดปึดปัดอยู่นี่
อืมเด็กบ่ดี
คอมันยังบ่ทันแข็งคัก <laughs> เออ มึงเด้อมันเมื่อยแล้วมันจะเฮ็ดจังได๋ลองเด้อคืนกลับคืนเลยเด้อ อัพเนี่ยกลับคืน <laughs> ข้ากระเด้วกระเด้วอยู่นั่น <laughs> มันบ่ฆ่าดอกบ่ฆ่าดอกนี่อย่ามันเฮ็ดเอง
อุ้ย
<laughs> มาได้บ่ <laughs> เอา เอา เอ้ยเอ้ยโอ้อีน้อยเก่งแท้ ฮะ โอ้นี่ตั้งขึ้นได้แท้ๆนี่นะวับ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  เออ จะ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 อี เออ ข้ากระเดวกระเดวอยู่เพิ่นเนี่ย
บ่อยากเชื่อว่าใจคนที่ลืมได้ดอกง่ายได
มันเฮ็ดเองบ่
้
เดี๋ยวมึงดู
คนมีแฟนแล้ว
เมื่อยแล้วบ่ <laughs> คนตั้งนี่ <laughs> เออ โอ้ยว่าได้แล้วเป็นเพิ่น วนจักอันมาเหียนคอมนี่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
อะไรนะคะ
เอ้ย เออ <laughs> อันมัดคอกับอันนั้นเอาออกแม่อันนั้นเรื่องนะเอาออกดู กับมอนก็จับบ่ได้มอน เออเพิ่นเฮ็ดผู้เดียวเพิ่นเด้อ เมื่อยมันขึ้นคืน <laughs> หยิบคอกับขึ้นเลยเนาะ เอาลงก่อนเอาลงก่อนเลย สวยเด้ <laughs> เออปีนขึ้นไว้ โอ้ยเอาเจ้าหน้าเห็ดนะเออ
โอ้โหเทเทเท
จับคอยระวังกระดูกมันบ่คือผู้ใหญ่เด้
ยามใด น้ำตาไหลเลียนเลียน ละนะ
โอ้ <laughs> มีแหงซั่นบ่ เออ ความใดแล้วมีแหงซั่นบ่ เอาอีกแล้ว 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 บ่ยอมนี่นะ นั่นนะ นั่นนะ เอามาโป่งกันสิเต็งแท้ เออ ญาติซะบ่ ให้นาลิดแด เด้ เอาไปส่ง เอาไปส่ง
เสียใจหลายหลาย เมื่อรู้ว่าอ้ายนั้นตั้งใจ อ้ายตั้งใจลืม
โอ้ ต่างแล้วบาดนี้
อ้ายนั้นตั้ง
เอา สิออกซะนะ